เรื่องของมังกรในโลกดิจิตอลนี่คือคุยเท่าไหร่แม่งก็ไม่จบนะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับสำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องดิจิมอนครับผมแล้วก็ยังเป็นประเด็นที่ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วอยู่นะครับก็คือเรื่องของมังกรนั่นเองนะครับที่จริงไม่ใช่คลิปที่แล้วอย่างเดียวด้วยเป็นสองคลิปที่แล้วนะครับผมทำเรื่องเกี่ยวกับมังกรไปนะครับแล้วก็รู้สึกว่ายังไม่ค่อยอยากจะ move on จากหัวข้อนี้สักเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็เลยจะมาต่อในเรื่องของหัวข้อมังกรนิดหนึ่งนะครับโดยที่มีหัวข้อว่ามังกรอะไรมั่งนะครับผมซึ่งมังกรอะไรมั่งในที่นี้คือว่ามังกรนะครับมันมีมังกรใช่ไหมแล้วมันก็มีมังกรน้อยอย่างที่ผมบอกไปแต่ว่าทุกคนรู้ไหมว่าดิจิมอนนะครับรูปแบบของมันนะมีมังกรอีกเยอะมากนะครับผมซึ่งผมใช้วิธีการ search แบบเดิมครับผมก็คือว่าผมเข้าไปที่ ดิจิมอน ดอท เน็ต แล้วผมก็ไปที่รูปแบบของดิจิมอนแล้วผมก็หาไอ้พวกรูปแบบที่มีคำว่ามังกรทั้งหมดเลยนะครับปรากฏว่าได้มามากกว่า ยี่สิบ อันเลยนะเออก็คือแบบมีเป็นมังกรนกบ้างมังกรปีกบ้างมังกรทะเลมังกรปีศาจมังกรเพลิงเยอะจริงๆครับผมวันนี้ผมจะเอาทุกรูปแบบของมังกรที่จะเป็นไปได้ในโลกดิจิตอลนะครับมาคุยให้กับทุกคนฟังนะครับผมถ้าเอาเลขเป๊ะๆเลยนะ ยี่สิบสาม อันครับผมเออซึ่งเยอะจริงๆนะครับปกติแล้วถ้าทุกคนดูคลิปผมครับอยากให้สังเกตว่าผมอาจจะใส่พวก chapter เอาไว้นะครับว่าถ้าคุณอยากดูเรื่องหัวข้อนี้หัวข้อนั้นนะคุณสามารถกระโดดไปที่นาทีต่างๆได้เลยนะครับผมแต่ว่าอย่างที่บอกครับ ยี่สิบสาม อันเนี่ยมันเยอะจริงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไม่ใส่เป็น ยี่สิบสาม chapter นะแต่ผมจะใส่เป็น ห้า ประเภท ซึ่งเป็นหมวดหมู่ใหญ่เอาไว้ให้อีกทีหนึ่งนะครับซึ่งแต่ละ category มันเนี่ยมันก็จะมีการแยกออกมาว่าเป็นมังกรแบบไหนห้า category นั้นนะผมขอแยกให้ทุกคนฟังตรงนี้เลยก็คือจะมีเป็นมังกรคลาสสิกนะครับมังกรแนวผสมกับสิ่งมีชีวิตอื่นมังกรแนวที่เป็นไดโนเสาร์มังกรแนวที่แบบอยู่เจาะจงตามพื้นที่แล้วก็เป็นมังกรที่มีคุณสมบัติเฉพาะต่างๆนะครับผมเออก็เป็นห้า category นี้ทุกคนจะได้แบบดูกันง่ายๆนะครับซึ่งอันนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็เป็นการตีความจากผมเองด้วยเนาะเพราะว่าบางครั้งนะครับเราหาข้อมูลเองเนี่ยมันก็จะมีข้อมูลที่บอกว่าอ่าถ้าคุณดูข้อมูลทางการเนี่ยเออมันเป็นอย่างนี้เลยแต่ว่าบางข้อมูลเราก็ต้องมาจำแนกเองนะครับเพื่อที่จะทำคลิปให้ทุกคนดูง่ายขึ้นหน่อยนะครับผมแล้วก็จะบอกว่าในคลิปนี้นะครับหนึ่งคือผมคัดรูปแบบของดิจิมอนมังกรมาถึง ยี่สิบสาม รูปแบบนะครับ ยี่สิบสาม รูปแบบไม่ใช่น้อยๆนะครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องบอกว่าผมอ่ะจะพูดถึงแต่ละรูปแบบให้ฟังเฉยๆนะครับแล้วก็จะมีการยกให้ว่าดิจิมอนรูปแบบมังกรแบบนี้มังกรแบบนั้นเนี่ยมันมีตัวอะไรบ้างโดยคร่าวๆนะครับผมจะไม่เจาะข้อมูลของดิจิมอนใดๆในคลิปนี้นะครับเพราะไม่งั้นคลิปมันจะยาวมากๆเลยนะครับคิดดูดิแค่ยี่สิบสามรูปแบบอ่ะเออแล้วมันจะมีกี่ตัวล่ะอ่ะมันคงนานพอแล้วล่ะครับผมที่จะเกริ่นเข้าคลิปนี้นะให้ทุกคนเข้าใจตรงกันเนาะถ้าอย่างนั้นผมว่าคงได้เวลาอันสมควรที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้กันแล้วนะครับผม เริ่มจาก category แรกมังกรคลาสสิกครับผมมังกรคลาสสิกคือเป็นแบบมังกรเลยนะครับไม่มีเรื่องราวของการใส่ประเภทต่างๆนานาเข้ามาผสมนะครับซึ่งใน category นี้จะมีแค่สองรูปแบบก็คือจะเป็นมังกรน้อยแล้วก็มังกรนะครับซึ่งก็เอาง่ายๆเป็นสองคลิปที่ผมเพิ่งทำไปเมื่อสองวันก่อนนะครับผมเออก็คือจะมีมังกรน้อยมังกรน้อยมีตัวอะไรบ้างครับมีวีมอนใช่ไหมมีกัมดรามอนมีแฮกมอนอะไรอย่างเงี้ยไปนะครับผมเออไอพวกนั้นก็คือจะเป็นมังกรน้อยถ้าอยากดูข้อมูลก็ไปดูในคลิปนั้นได้แล้วก็จะเป็นมังกรแท้ด้วยนะครับผมมังกรแท้ก็คือจะเป็นมังกรที่ผมทำไปเมื่อวานก็คือว่ามังกรที่ไม่มีเลือดของดิจิมอนอื่นมาผสมเลยนะรูปแบบของมันเนี่ยคือจะเป็นมังกรเลยนะครับอย่างเช่นไอ้คำว่ามังกรน้อยเมื่อกี้มันยังมีเป็น adjective มานะคำว่าน้อยนะครับแต่ว่าคราวนี้คือมันจะเป็นมังกรเลยก็คือจะเป็นอ่ามีพวกคอดรามอนมีพวกดาโคมอนนะครับผมแล้วก็อย่างอาริสเตอร์ดามอนอย่างเงี้ยก็ใช่นะครับซึ่งการเป็นมังกร pure มังกร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็จะสังเกตได้ว่ามันก็เป็นมังกรที่ไม่ได้มี option เสริมอะไรต่างๆนานามากมายนะครับยกเว้นไอตัวอาริสเตอร์ดามอนอย่างเงี้ยเออไอตัวเนี้ยมี option เสริมนะครับมันเหมือนเป็นมังกรเครื่องจักรแต่ว่ารูปแบบเป็นแค่มังกรธรรมดาก็เท่านั้นเองนะครับโอเคหมวดหมู่แรกเอา soft ๆอย่างนี้ก่อนนะครับผมเป็น category แบบว่าคลาสสิกนะครับมังกรคลาสสิกอ่ะต่อมา category ที่สองเนี่ยอันเนี้ยจะเริ่มลึกแล้วนะครับก็คือ category แนวผสมนะครับผมรูปแบบมังกรที่มีการผสมผมเอาดิจิมอนที่มีการผสมผสานความเป็นสัตว์ตัวอื่นเข้ามาอยู่ในความเป็นมังกรด้วยนะครับซึ่งก็จะมีสี่รูปแบบนะครับใน category นี้แต่ว่าเดี๋ยวจะบวกหนึ่งให้นะครับมีหมายเหตุเพิ่มเติมนิดนึงนะก็คืออ่ารูปแบบแรกเลยนะครับรูปแบบมนุษย์มังกรครับผมอ่ารูปแบบมนุษย์มังกรก็คือง่ายๆเลยครับรูปแบบของเขาจะมีคำว่ามังกรและก็ใส่คำว่าคนเข้าไปนะครับผมก็คือจะเป็นมนุษย์มังกรมนุษย์มังกรมีตัวอะไรบ้างครับผมวอร์เกรมอนโอเมก้าชาวมอนสเลเยอร์ดามอนพวกนี้ครับผมเป็นมนุษย์มังกรนะครับลักษณะของเขาเนี่ยดูง่ายนะครับยืนสองขาครับเป็นหลักเลยแล้วก็เขาจะมีความเป็นแบบมังกรนิดนึงเนาะซึ่งมีความเป็นมังกรในที่นี้คือหน้าตาของเขาอาจจะเป็นมังกรไหมรูปร่างหน้าตาอะไรเงี้ยเออก็คือจะมีความเป็นมังกรอยู่แต่ว่ายืนสองขาเป็นหลักเนาะเพราะว่ามังกรส่วนใหญ่ก็อาจจะยืนแบบสี่ขาก็มีเนาะยืนสองขาก็มีแต่ว่าความเป็นมนุษย์มังกรก็คือว่ามันจะมีการปรับรูปร่างให้มีความเหมือนคนมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็รูปแบบที่สองของ category นี้นะครับคืออัศวินมังกรครับข่าวดีครับท่านผู้ชมอัศวินมังกรในโลกดิจิทัลมีแค่ตัวเดียวครับผมไคเซอร์เกรมอนเออก็คือว่าไคเซอร์เกรมอนนะครับเขาเป็นดิจิมอนที่มีการใช้สปิริตถึงสิบชิ้นในการแปลงร่างใช่ไหมเออแล้วก็เราดูแล้วเนี่ยมันก็คือเป็นดิจิมอนตัวหนึ่งที่มีชื่อเกรมอนเออมันก็ดูมีความเป็นมนุษย์มังกรแหละแต่ว่ามนุษย์มังกรที่ผมพูดไปเมื่อกี้มันก็คือแบบมนุษย์มังกรเฉยๆใช่ไหมแต่พอเป็นไคเซอร์เกรมอนปุ๊บเนี่ยมันจะดูมีความเป็นอัศวินมีการใส่เกราะมีการแบบใช้ดาบอะไรเงี้ยเป็นเรื่องเป็นราวมากกว่าเออซึ่งก็คงแบบมีการปรับรูปแบบให้มันดูภูมิฐานมากขึ้นในแง่ของความเป็นแบบนักรบสปิริตนะครับซึ่งถ้าถามว่ามนุษย์มังกรบางตัวมันมีการแต่งองค์ทรงเครื่องที่แบบว่าอลังการไหมก็มีนะผมว่าก็มีหลายตัวอยู่เหมือนกันอย่างสเลเยอร์ดามอนอย่างเงี้ยโอ้โหแบบมีการติดเกราะมีการติดดาบอะไรพวกนี้เออพร้อมรบเหมือนกันเลยอะไรงั้นไปเนาะแต่ว่าโอเคในเมื่อรูปแบบทางการมันให้มาเป็นอย่างนี้ก็ให้เข้าใจว่าอัศวินมังกรมีแค่ไคเซอร์เกรมอนตัวเดียวนะครับ ต่อไปนะครับรูปแบบที่สามของ category แนวผสมของมังกรก็คือว่าเป็นรูปแบบมังกรสัตว์ป่าครับเออมังกรสัตว์ป่าอ่ะก่อนที่จะเข้าสู่การยกตัวอย่างของตัวไหนนะครับผมมังกรสัตว์ป่าผมอยากจะให้ทุกคนเข้าใจอย่างนี้ว่าถ้าผมจำแนกประเภทของมังกรนะครับมังกรเนี่ยเราตีความได้ไหมว่ามันเป็นสัตว์ที่มีเกล็ดนะครับมันจะไม่ใช่สัตว์ขนใช่ไหมแต่ว่าสัตว์ป่าครับพวกหมาแมวเสืออะไรพวกนี้มันคือสัตว์ป่ามันจะมีขนเออคือเขาเอาไอ้สองสายพันธุ์เนี้ยมารวมกันกลายเป็นรูปแบบมังกรสัตว์ป่านะครับดิจิมอนที่มีรูปแบบเป็นมังกรสัตว์ป่าพอผมไปดูแล้วปุ๊บเฮ้ยใช่ว่ะคือโดลูกามอนครับโดลูกามอนนะครับเป็นดิจิมอนร่างพัฒนาของโดรูมอนเออซึ่งโดรูมอนอ่ะจะเป็นดิจิมอนที่เป็นแบบ X Antibody อยู่แล้วแล้วก็เป็นสายพัฒนาของอัลฟามอนด้วยทุกคนลองไปดูครับสายพัฒนาของไอ้โดลูกามอนแล้วก็โดรูเกมอนที่เป็นร่างสมบูรณ์อย่างเงี้ยมันจะมีความเป็นมังกรแต่ในขณะเดียวกันมันก็มีขนด้วยเออก็คือแบบว่าโอ้ยเป็นมังกรที่มีขน <laughs> นะครับผมขนเหมือนสัตว์ป่าอะไรเงี้ยเออก็ถูกจำแนกขึ้นมาในรูปแบบของมังกรสัตว์ป่าแบบนี้นี่เองนะครับผมทีนี้เนี่ยที่ผมเซอร์ไพรส์มากๆเลยก็คือจะเป็นโอริวมอนครับเออที่จริงสายพันธุ์ร่างพัฒนาก่อนหน้านั้นเนี่ยอย่างเช่นพวกแบบฮิชาริวมอนอะไรพวกเนี้ยก็เป็นมังกรสัตว์ป่าเหมือนกันนะครับคือมองไม่ออกว่ามันมีขนตรงไหนนะครับโอริมอนถามว่าถ้าทุกคนนึกภาพไม่ออกมันคือดิจิมอนที่รวมร่างกับอัลฟามอนและกลายเป็นอัลฟามอนโอริวเคนครับผมซึ่งไอโอริมอนเนี่ยมันควรจะเป็นมังกรแท้นะมันควรจะเป็นแบบมังกรที่แบบไม่ใช่สัตว์ป่าเออแต่ว่ามันเป็นสัตว์ป่าอย่างนี้ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับผมต่อไปนะครับรูปแบบที่สี่มีมังกรสัตว์ป่าแล้วก็ต้องมีมังกรนกด้วยนะครับซึ่งมังกรนกที่ผมหามาได้นะครับก็คือจะมีแค่ตัวเดียวก็คือจาซามอนครับต้องบอกว่าดิจิมอนรูปแบบนี้ครับผมเจอแค่จาซามอนตัวเดียวเออซึ่งจาซามอนเนี่ยมันมีร่างพัฒนาไปเป็นมังกรอีกรูปแบบหนึ่งเออเดี๋ยวจะพูดในช่วงที่มันถึงคิวของมันนะครับแต่ว่าตัวของจาซามอนเนี่ยผมจะบอกว่าดูไปแล้วหนึ่งคือมังกรไหมมังกรสองคือนกไหมนกนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมจับสังเกตได้เลยว่ามันไม่ใช่แค่มังกรกับนกด้วยมันดูมีความเป็นเครื่องจักรนะครับผมเพราะว่าดิจิมอนมังกรหลายตัวแบบที่มีชื่อดรามอนนะมันก็ไม่ได้ติดในคลิปนี้นะอย่างเช่นแบบเมกาดรามอนอย่างเงี้ยก็ไม่ติดนะเพราะว่าเมกาดรามอนอันเนี้ยบอกเลยว่ามันเป็นไซบอร์กนะครับมันจะไม่มีชื่อความเป็นมังกรอยู่ในรูปแบบของมันเออแต่ว่าจาซามอนผมมองว่าไอเนี่ยเครื่องจักรเกือบทั้งตัวเลยเออแต่ว่าดันกลายเป็นมังกรนกซะอย่างนั้นนะครับผมอ่ะต่อไปรูปแบบที่ห้านะครับรูปแบบที่ห้าเนี่ยผมขอควบรวมนะครับในแง่ของความเป็นแนวผสมก็คือว่ามันคือดิจิมอนมังกรยุคโบราณกับมนุษย์มังกรยุคโบราณครับผมซึ่งก็จะมีแค่ Imperial Dramon ถ้าเป็น Dragon Mode ก็เป็นมังกรโบราณแต่ว่าถ้าเป็นแบบ Fighter Mode ก็จะเป็นมนุษย์มังกรยุคโบราณนะครับผมต่อไปหมวดหมู่ที่สามนะครับผมหมวดหมู่ที่สามก็จะเป็นไดโนเสาร์ครับผมทุกคนรู้ไหมว่าภาษาญี่ปุ่นนะครับผมคำว่าริวเนี่ยมันแปลว่ามังกรใช่ไหมซึ่งริวที่แปลว่ามังกรนะครับมันสามารถเอาไปเล่นคำกับอย่างอื่นได้เหมือนกับรูปแบบของดิจิมอนนี่แหละนะครับผมแต่ว่าผมจะบอกว่าใน category ที่สามที่ผมจัดมานะครับก็คือจะเป็นดิจิมอนแนวไดโนเสาร์มันมีการเอาคำว่ามังกรมาเล่นกับคำอื่นแล้วมันก็กลายเป็นรูปแบบของดิจิมอนได้ โดยที่ว่ารูปแบบแรกที่ผมอยากนำเสนอเลยก็คือเคียวริวครับผมเคียวริวเนี่ยแปลว่าไดโนเสาร์ครับผมแต่ว่าคันจิอ่ะมันจะมีคำว่ามังกรอยู่มันแปลตรงตัวว่ามังกรที่มีความดุร้ายมีความน่ากลัวนะครับนั่นคือเคียวริวเออแต่ว่ามันก็ไม่มีคำว่ามังกรแต่ว่าด้วยคันจิของภาษาญี่ปุ่นที่มันมีคำว่ามังกรเนี่ยผมก็เลยเอาเข้ามาอยู่ในคลิปนี้ด้วยนะครับดิจิมอนที่เป็นแบบแนวไดโนเสาร์เนี่ยผมก็ยังมองว่ามันมีสายพันธุ์ที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับดิจิมอนที่เป็นมังกรนะครับคือแบบแนวแนวสัตว์เลื้อยคลานแนวแนวไดโนเสาร์แนวแนวมังกรเนี่ยผมมองว่ามันก็มีความเป็นญาติกันอยู่ประมาณหนึ่งนะครับอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะก็คือนับเป็นดิจิมอนสายพันธุ์มังกรอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับดิจิมอนแนวไดโนเสาร์เนี่ยบอกเลยว่ามีเยอะมากจริงๆนะครับผมอย่างเช่นทีราโนมอนก็ใช่นะครับผมแล้วก็อย่างเกรมอนเนี่ยใช่เหมือนกันนะอากูมอนที่ได้รับ X Antibody เข้าไปก็เปลี่ยนจากสัตว์เลื้อยคลานกลายมาเป็นแบบไดโนเสาร์เหมือนกันอะไรเงี้ยเออก็ถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่มีลูกเล่นค่อนข้างเยอะนะครับในแง่ของความเป็นไดโนเสาร์แต่ทีนี้เนี่ยรูปแบบอื่นนะครับมันก็จะมีการเฉพาะเจาะจงความเป็นไดโนเสาร์ของมันอ่ะมาดูแบบรูปแบบที่สองของ category ไดโนเสาร์กันดีกว่านะครับรูปแบบที่สองคือมังกรดาบครับผมดิจิมอนรูปแบบมังกรดาบคืออะไรนะครับคือต้องบอกว่ามันเป็นดิจิมอนที่มีส่วนที่มีแบบคมดาบติดอยู่กับตัวนะครับซึ่งจากข้อมูลที่ผมหามามีแค่สเตโกมอนตัวเดียวครับผมซึ่งสเตโกมอนมันก็เป็นดิจิมอนที่มีการอ้างอิงจากแบบไดโนเสาร์สายพันธุ์สเตโกซอรัสใช่ไหมเออก็คือว่ามันก็เลยกลายเป็นมังกรที่เหมือนกับมีดาบอยู่ที่หลังของมันแต่ว่าดูรูปร่างแล้วก็ตามข้อมูลที่เรารู้จักกันมายาวนานเนี้ยมันก็คือสเตโกซอรัสนั่นแหละครับผมเออก็เลยถูกจัดให้อยู่ในความเป็นไดโนเสาร์นะครับต่อไปรูปแบบที่สามของหมวดหมู่นี้นะครับคือมังกรปีกครับมังกรปีกคือเทอราโนมอนครับมีตัวเดียวเหมือนกันครับผมคือเอาคำว่าปีกมาผสมกับคำว่ามังกรครับผมแต่ว่าเราก็เข้าใจได้แบบเดิมว่ามันก็คือไดโนเสาร์เทอราโนดอนนั่นแหละครับผมเออก็เลยเหมือนเจาะจงว่าดิจิมอนรูปแบบนี้ก็จะมีแค่ตัวนี้ไปเลยนะครับผมเออแล้วต่อไปรูปแบบที่สี่ของ category นี้คือรูปแบบมังกรสามเขาครับผม <laughs> ซึ่งมังกรสามเขาทุกคนนึกถึงอะไรครับอาจจะยังนึกไม่ออกแต่ถ้าผมพูดว่าไดโนเสาร์สามเขาทุกคนก็จะนึกถึงตัวเดียวกันก็คือไทเซรามอนใช่ไหมซึ่งไอ้ไทเซรามอนมันก็มาจากไทเซราทอปครับผมเออซึ่งก็เป็นไดโนเสาร์เหมือนกันแต่รูปแบบมังกรสามเขาจะไม่เหมือนกับมังกรปีกแล้วก็มังกรดาบเมื่อกี้ที่มีแค่ตัวเดียวนะครับดิจิมอนที่เป็นรูปแบบมังกรสามเขามีอีกครับผมคือเจ้ากัมมามอนนั่นเองครับกัมมามอนเนี่ยเป็นดิจิมอนที่เป็นพระเอกของภาค Ghost Game เนาะคือผมจะชอบดิจิมอนของพวกพระเอกอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันอาจจะมีความเป็นไดโนเสาร์มีความเป็นมังกรอะไรพวกนี้เออแต่เพิ่งสังเกตว่าไอ้กัมมามอนอ่ะมันเป็นดิจิมอนมังกรสามเขา <laughs> เขามันเล็กมากแต่ทีนี้เนี่ยความชัดอ่ะจะเป็นตอนที่ว่ามันพัฒนาร่างกายเป็นเวเซนแกมมามอนครับเวเซนแกมมามอนเนี่ยเป็นดิจิมอนที่ดูแล้วยังไงก็ไตรเซราทอปจริงๆนะครับมีสามเขาอย่างแท้จริงนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าฟอร์มอื่นเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้มีความเด่นนะครับผมแต่ว่าเออถ้าเป็นเวเซนแกมมามอนเนี่ยชัดเจนมากนะครับและไดโนเสาร์ตัวสุดท้ายนะครับผมดิจิมอนที่อยู่ในรูปแบบของมังกรคือมังกรเกราะครับผมเออก็คือเป็นมังกรที่มีการหุ้มเกราะนู่นนี่นั่นนะครับอารมณ์จะประมาณอังคิโลซอรัสครับผมซึ่งอังคิโลซอรัสนะครับถ้าพูดถึงอังคิโลทุกคนนึกถึงดิจิมอนตัวไหนครับ แน่นอนครับผมอังคิโลมอนเอออังคิโลมอนเนี่ยเป็นดิจิมอนรูปแบบมังกรเกราะนะครับผมซึ่งก็คงเป็นแบบอ้างอิงจากไดโนเสาร์ประเภทนี้มาเนาะแล้วก็ถ้าเป็นไดโนเสาร์ตัวไหนที่มันมีการเอาเกราะมาหุ้มอะไรพวกนี้ก็คงจัดอยู่ในประเภทนี้ได้นะครับนอกจากอังคิโลมอนแล้วยังมีอีกตัวหนึ่งคือโมโนโครมอนครับโมโนโครมอนเนี่ยเออถ้าเราสังเกตจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ติดอยู่กับตัวของมันก็คือเกราะนะก็ถือว่าเป็นดิจิมอนไดโนเสาร์สวมเกราะอีกตัวหนึ่งนะที่ถูกจัดอยู่ในแบบรูปแบบของดิจิมอนมังกรได้นะครับอ่า category ที่สามผ่านไปนะครับผมต่อไปจะเป็น category ที่สี่นะครับ category ที่สี่จะเป็นดิจิมอนรูปแบบมังกรที่เจาะจงพื้นที่นะครับผมพูดให้ทุกคนเข้าใจกันได้ง่ายๆว่าดิจิมอนมันก็มีการอาศัยอยู่ในพื้นที่ต่างๆถูกปะไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่เป็นทะเลพื้นที่ภูเขาพื้นที่ป่าไม้อะไรพวกนี้เออมันก็จะมีเป็นการใส่คำว่ามังกรแล้วก็ใส่พื้นที่ต่างๆนั้นเข้ามานะครับแล้วก็กลายเป็นรูปแบบของมันอ่าซึ่งตัวแรกเนี่ยผมจะบอกว่าคาบเกี่ยวกับหมวดหมู่ของไดโนเสาร์ด้วยเหมือนกันนะครับก็คือจะเป็นไทโลมอนนั่นเองครับไทโลมอนนะครับเป็นดิจิมอนรูปแบบมังกรทะเลนะมีตัวเดียวครับผมมังกรทะเลนะแต่ทีนี้เนี่ยถามว่ามันมีความเป็นไดโนเสาร์ขนาดไหนนะครับผมมองว่ามันก็เป็นดิจิมอนที่มีความแบบคล้ายๆไดโนเสาร์ที่อยู่ในทะเลนะครับโมซาซอรัสไหมก็คงไม่เพราะว่าชื่อก็ไม่มีความแบบใกล้เคียงกันเท่าไหร่แต่ว่าถามว่าคล้ายไหมก็คล้ายนะครับเพราะว่ารูปร่างอะไรต่างๆนานาด้วยปากด้วยลักษณะของความยาวตัวอะไรเงี้ยก็มีความคล้ายกันอยู่เออก็ให้เข้าใจว่ามันเป็นมังกรทะเลนะครับคือก่อนที่จะไปต่อนะผมอยากเบรกไว้ตรงนี้นิดนึงว่าดิจิมอนที่มีลักษณะของความเป็นไดโนเสาร์อย่างที่มีแค่มังกรดาบมังกรปีกมังกรทะเลอย่างเงี้ยแค่ตัวเดียวครับมีสเตโกมอนตัวเดียวใช่ไหมมังกรดาบมังกรปีกก็มีเทอราโนมอนตัวเดียวมังกรทะเลก็มีแค่ไทโลมอนตัวเดียวอย่างเงี้ยผมมองว่าอนาคตอ่ะไม่แน่ถ้ามีดิจิมอนใหม่ๆนะครับที่เขาเอามาแบบเพิ่มเติมได้อะไรเงี้ยอาจจะมีเพิ่มเติมมากกว่านี้ก็เป็นได้เหมือนกันเนาะอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันเพราะว่าดิจิมอนเองก็ผมมองว่าเหมือนพวกโปเกมอนเหมือนยูกินั่นแหละครับที่เอาแบบมอนสเตอร์ใหม่ๆเอาตัวใหม่ๆมาให้เราตื่นเต้นได้ตลอดเวลาเนาะอ่ะมาดูรูปแบบต่อไปกันดีกว่านะครับรูปแบบต่อไปคือมังกรหินผาครับมังกรหินผาเนี่ยบอกเลยว่าน่าสนใจนะครับไอตัวนี้ที่ผมเอามาได้นะครับมีสามตัวก็คือโวโวมอนลาวาโบมอนแล้วก็ลาวาการีตามอนครับซึ่งไอ้สามตัวนี้นะครับผมวอโวมอนพัฒนาร่างกายเป็นลาวาโบมอนลาวาโบมอนพัฒนาร่างสมบูรณ์กลายเป็นลาวาการีตามอนเออไอ้สามตัวนี้เป็นมังกรหินผาครับแต่ว่าอ้างอิงจากคันจิแล้วก็เรียกรูปแบบของมันเป็นอย่างนี้ก็จริงเนาะแต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ยมันนับเป็นว่ามังกรเหมือนกับหินผาหินหลอมที่อยู่บริเวณภูเขาไฟก็ได้นะเพราะว่าไอ้สามตัวนี้ลักษณะของมันก็จะมีความเป็นแบบลาวา มีความเป็นแมกมาอยู่ในตัวของมันนะครับผมแล้วพอลาวาการีตามอนนะครับพัฒนาร่างกายเป็นร่างสุดยอดปุ๊บมันจะกลายเป็นมังกรอีกรูปแบบหนึ่งคือมังกรดินครับซึ่งมังกรดินนะครับผมคือโวเคนิกดรามอนอ่าซึ่งโวเคนิกดรามอนเนี่ยถือว่าเป็นมังกรที่มีความเป็นแมกมามีความเป็นภูเขาไฟอยู่ในตัวของมันนะครับแต่ว่ารูปแบบของความเป็นมังกรดินก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า category นี้จะอ้างอิงจากพื้นที่อาศัยของดิจิมอนเหล่านั้นเป็นหลักเออเหมือนโวคานิกดามอนนะครับมันจะมีสเกลที่กว้างกว่าเออสังเกตไหมว่าหินผาเนี่ยที่ผมพูดไปเมื่อกี้มันคือการอยู่ที่ภูเขาไฟใช่ไหมแต่ว่าพอเป็นมังกรดินนะครับการอยู่ในผืนดินโวเคนิกดามอนก็อยู่ที่ผืนดินเพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยต้องบอกว่าโวเคนิกดามอนเขาคล้ายกับโวกดามอนที่ผมพูดไว้ในคลิปที่แล้วว่า เขาอะมีส่วนเกี่ยวข้องกับภูเขาไฟนะครับอยู่ใต้ดินอะไรพวกนี้แล้วก็ถ้าเกิดว่าภูเขาไฟมีอาการผิดปกติอะไรพวกนี้อาจจะได้เห็นพฤติกรรมที่แปลกประหลาดของ Volcanic Dramon หรือของ Volcdramon ก็เป็นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยดิจิมอนที่มีสเกลใหญ่ประมาณนี้เออก็เหมาะแล้วที่จะเป็นดิจิมอนที่มีพื้นที่อาศัยอยู่เป็นแบบผืนดินทั่วโลก Digital World เลยนะครับผมแต่ว่าจะบอกว่ามังกรดินนะครับไม่ได้มีแค่ Volcanic Dramon ตัวเดียวยังมีอีกตัวหนึ่งคือ Ground Dramon ครับผม Ground Dramon เป็นดิจิมอนที่พัฒนาร่างมาจาก Cordramon สีเขียวที่ผมพูดไว้ในของดิจิมอนมังกรแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนั้นนะมังกรแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าพอกลายเป็น Ground Dramon ปุ๊บเนี่ยเขาใส่คำว่าดินเข้ามาซึ่งมันเป็นมังกรที่อาศัยอยู่บนผืนดินเป็นหลักเนาะถ้าเทียบกันแล้ว Volcanic Dramon เนี่ยอาจจะอยู่ใต้ดินใช่ไหมแต่ว่าของไอ้ที่เป็นมังกรดินของ Ground Dramon นะครับมันอยู่บนพื้นดินเลยเออก็คือว่าล่าศัตรูบนพื้นดินอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็เป็นดิจิมอนที่ไม่สามารถบินได้นะครับถ้าเทียบกับอีกสายพันธุ์หนึ่งที่เป็นแบบ Cordramon สีน้ำเงินนั้นนะบินได้นะครับแต่ว่าของ Ground Dramon มาจากสีเขียวซึ่งสีเขียวไม่ถนัดบินอยู่แล้วก็บินไม่ได้ไปนั่นเองนะครับทีนี้ถ้าจะมาสายบินนะครับผมต้องเป็นนี่เลยครับผม Wingdramon ครับ Wingdramon ก็มาจาก Cordramon ที่เป็นสีน้ำเงินนะครับคราวนี้มันจะเป็นรูปแบบมังกรฟ้าครับผมเออก็คือเมื่อกี้มังกรดินใช่ไหมคราวนี้เป็นมังกรฟ้านะครับก็คือว่าจะต่อสู้บนฟากฟ้าเป็นหลักนะครับเพราะว่ามีความสามารถในการบินที่ค่อนข้างโอเคเลยผมเคยพูดไว้ด้วยว่า Cordramon สองตัวสองสีเนี่ยพอพัฒนาร่างคู่กันแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้เป็นศัตรูคู่อาฆาตกันแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าถ้าแบบมีการนำกองทัพที่มีไอ้สองตัวเนี้ย Ground Dramon กับ Wingdramon เข้าไปนี่คือสามารถที่จะรบภาคพื้นดินแล้วก็รบภาคพื้นอากาศได้เป็นอย่างดีเลยนะเพราะว่ามันถนัดการต่อสู้แบบสองพื้นที่เลยนะครับทีนี้มังกรฟ้ามีอีกหนึ่งตัวครับผมคือเมตาลิกดามอนครับเมตาลิกดามอนเนี่ยเป็นสายพัฒนาร่างสุดยอดของจาซามอนที่ผมพูดไว้ในของมังกรนกนะครับซึ่งไอตัวนี้ก็เหมือนกันครับผมมีความเป็นจักรกลค่อนข้างสูงมากนะครับตัวของเขาเองเนี่ยก็เหมือนกับเป็นอุปกรณ์รบภาคพื้นฟ้านะครับที่สามารถต่อสู้กลางนภากลางเวหาได้เป็นอย่างดีเออแล้วก็เราจะเห็นว่าเขามีการติดตั้งอุปกรณ์การต่อสู้ต่างๆนะครับอุปกรณ์รบอะไรเงี้ยที่พร้อมไฟกับศัตรูได้เต็มที่เลยนะครับผมก็จะเริ่มเห็นภาพเนาะว่ามังกรบางตัวเนี่ยเขาก็มีพื้นที่อาศัยที่เฉพาะเจาะจงแตกต่างกันไปนะครับไม่ว่าจะเป็นมังกรทะเลไม่ว่าจะเป็นมังกรหินผานะอยู่บริเวณภูเขาไฟอยู่บนดินแล้วก็อยู่บนฟ้านะครับคือผมอยากจะเสริมให้ว่าแล้วทำไมซีดรามอนไม่เอาเข้ามาแบบอยู่ในมังกรทะเลเสียใจด้วยครับผมซีดรามอนเป็นดิจิมอนรูปแบบสัตว์น้ำนะครับไม่นับเป็นมังกร <laughs> น่าเสียดายที่เป็นชื่อแม่งก็มีดรามอนอยู่ทนโทษนะครับแต่เขาไม่จัดประเภทอยู่ในความเป็นแบบมังกรทะเลอะไรเงี้ยก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับแต่ไม่เป็นไรครับผมหมูเก่งกับท่านผู้ชมมองตากันเรารู้ว่าซีดามอนคือมังกรทะเล <laughs> นะโอเคขอเข้าข้างน้องหน่อยนะครับผมในฐานะที่เป็นคนชอบดิจิมอนมังกรนะครับและมาถึง category สุดท้ายนะครับผม category นี้ต้องบอกเลยว่าเป็นคำจำกัดความที่ผมอยากจะเน้นให้ทุกท่านฟังอีกครั้งหนึ่งว่ามันเป็นการจัดหมวดหมู่ในแนวที่ว่าผมอ่ะใช้ความเห็นส่วนตัวนะครับก็คือจะเป็นหมวดหมู่ที่เรียกว่ามังกรที่มีคุณสมบัติเฉพาะนะครับผมก็คือว่าเมื่อกี้เป็นพื้นที่อาศัยใช่ไหมมีความเป็นไดโนเสาร์มีการผสมสายพันธุ์แบบพวกมนุษย์อะไรพวกนี้เข้ามาแบบสายพันธุ์มังกรนกอะไรพวกนี้เออแต่ว่าคราวนี้มันจะมีคุณสมบัติเฉพาะบางอย่างครับผมซึ่ง category นี้มันมีคำจำกัดความที่อาจจะค่อนข้างกว้างเนาะก็เลยต้องบอกท่านผู้ชมว่าหมวดนี้นะครับจะมีถึงเจ็ดรูปแบบมังกรด้วยกันเลยนะเออนะครับผมมาดูรูปแบบแรกกันเลยนะครับรูปแบบแรกคือมังกรปีศาจครับผม มังกรปีศาจนะครับอ่าบางครั้งเนี่ยผมจะเผลอเรียกว่ามังกรอสูรนะครับก็ให้เข้าใจว่ามันเป็นมังกรที่มีความชั่วร้ายนะครับแต่ว่ายังชั่วร้ายไม่สุดแค่มีความดุแค่มีแบบพลังที่เยอะนะครับแล้วก็สามารถต่อสู้ได้ดีซึ่งมังกรชั่วร้ายจะถูกอยู่ในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมอ่ะแต่มาดูมังกรปีศาจนะครับตัวอย่างของดิจิมอนมังกรปีศาจเลยก็คือกราวมอนนะครับโอโรจิมอนก็ใช่นะครับผมซึ่งกราวมอนเนี่ยมองว่าเป็นดิจิมอนมังกรที่มีความชั่วร้ายมังกรปีศาจไหมเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นมังกรเหมือนกันแล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าเราเห็นความดุการแบบกดกั้นพลังของเขาอะไรพวกนี้ในภาค Tamer เราก็จะสังเกตได้ว่าโอเคเขาเป็นมังกรปีศาจจริงนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยสัญชาตญาณการต่อสู้ของเขาก็ทำให้ศัตรูเนี่ยสามารถหวาดกลัวได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็อย่างโอโรจิมอนอย่างเงี้ยโอโรจิมอนเนี่ยมันเป็นดิจิมอนงูนะครับผมแต่ว่าถูกจัดให้อยู่ในมังกรปีศาจครับผมแล้วก็ร่างสุดยอดของมันนีทฮอกมอนก็เป็นดิจิมอนมังกรปีศาจเหมือนกันรูปแบบต่อไปนะครับมังกรเพลิงครับผมอันนี้ไม่พูดเยอะนะครับมีแค่ลิซามอนตัวเดียวครับผมลิซามอนเป็นดิจิมอนรูปแบบมังกรเพลิงมังกรไฟเนี่ยนะครับก็คือร่างกายของเขาเนี่ยจะมีความเป็นไฟก็เหมือนกับเมลามอนที่มีความเป็นไฟทั้งตัวอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าของลิซามอนเนี่ยเสริมคำว่าเป็นมังกรเข้ามารูปแบบที่สามนะครับมังกรแสงครับผมมังกรแสงคือชายเกรมอนตัวเดียวเลยครับแล้วก็รวมเป็นของ Burst Mode เข้าไปด้วยก็ได้นะครับผมเพราะว่าชายเกรมอนนะครับถ้าเราอ้างอิงจากของร่างพัฒนาก่อนหน้านั้นเขาก็จะมีความคล้ายกับของพวกแบบสายอากูมอนปกติเลยก็คือว่าพอเป็นเกรมอนเป็น จี โอ เกรมอนใช่ไหมก็จะเป็นแบบไดโนเสาร์อะไรอย่างเงี้ยเออพอเป็นร่างสมบูรณ์ปุ๊บก็จะมีความเป็นไซบอร์กนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเมทัลเกรมอนที่พัฒนาเป็นร่างสุดยอดเขาจะเป็นมนุษย์มังกรใช่ไหมเออแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นสายของชายเกรมอนชายเกรมอนร่างสุดยอดตัวนี้นะครับจะเป็นดิจิมอนมังกรแสงนะครับผมเออซึ่งเข้าใจได้ว่าแสงเนี้ยอาจจะเป็นแสงตะวันนะครับเพราะว่าตัวของชายเกรมอนเขามีพลังพระอาทิตย์ที่หลั่งไหลอยู่ในตัวของเขาอะไรเงี้ยเออความหมายผมคิดว่าสื่อไปในทางนั้นแน่นอนนะครับบวกกับว่าชื่อเขาก็ชื่อชายด้วยนะครับชายก็คือแบบแสงสว่างอะไรเงี้ยนะก็เลยได้รับรูปแบบมังกรแสงไปก็เท่านั้นเองนะครับรูปแบบต่อไปนะครับผมเมื่อกี้แค่แสงคราวนี้ศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับมังกรศักดิ์สิทธิ์ในโลกดิจิตอลนะครับผมซึ่งผมเคยทำดิจิมอนสี่มังกรผู้ยิ่งใหญ่ไปแล้วต้องบอกเลยว่าสี่มังกรผู้ยิ่งใหญ่นั้นครับผมก็คือจะเป็นมังกรศักดิ์สิทธิ์ซะเยอะเลยนะจินโลมอนอย่างเงี้ยก็ใช่นะครับก็อดดรามอนโฮลี่ดามอนพวกเนี้ยเป็นมังกรศักดิ์สิทธิ์หมดเลยนะครับแถมให้ตัวหนึ่งครับผมเอออาจจะไม่ถึงขั้นเป็นร่างสุดยอดแต่ไอตัวเนี้ยถูกจัดอยู่ในมังกรศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะครับก็คือมาจิรามอนนั่นเองเออซึ่งมาจิรามอนก็เป็นดิจิมอนเดวาเนาะเป็นลูกน้องของสี่ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันเออแต่ว่าลักษณะของเขาก็มีความเป็นมังกรไงก็เลยกลายเป็นดิจิมอนมังกรศักดิ์สิทธิ์ได้นะครับต่อไปนะครับผมมังกรเครื่องจักรครับมังกรเครื่องจักรนะครับต้องบอกเลยว่าอันเนี้ยมันจะไม่ถึงขั้นไซบอร์กถามว่าเป็นมังกรเครื่องจักรกับเป็นไซบอร์กต่างกันยังไงนะครับไซบอร์กเนี่ยมันคือมีแต่งองค์ทรงเครื่องให้มีความเป็นเครื่องจักรเพื่อเข้าต่อสู้ใช่ไหมแต่ว่ามังกรเครื่องจักรอะผมมองว่าเขาอาจจะเป็นเครื่องจักรซะเยอะนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการแบบปรับแต่งอะไรพวกนี้ให้มันกลายเป็นเครื่องจักรเหมือนมันเป็นเครื่องจักรมาตั้งแต่กำเนิดซะมากกว่าเออผมก็เลยเข้าใจว่ามันก็เลยเป็นมังกรเครื่องจักรนะครับยกตัวอย่างก็คือว่าจาซาร์มอนซึ่งจาซาร์มอนตัวนี้พัฒนาร่างมาจากจาซามอนที่เป็นมังกรนกใช่ไหม แล้วก็อย่างไอ้ถ้าจาซาร์มอนพัฒนาร่างเป็นร่างสมบูรณ์มันจะกลายเป็นจาซาลิชมอนครับและหลังจากนั้นก็พัฒนาร่างสุดยอดกลายเป็นเมทัลลิกดรามอนผมพูดไปตั้งแต่ของไอ้จาซามอนแล้วว่ามันมีความเป็นเหล็กมีความเป็นเครื่องจักรอยู่ในตัวของมันเนาะแต่ว่าจาซามอนถูกจัดอยู่ในมังกรนกพอพัฒนาร่างกลายเป็นจาซาร์มอนกลายเป็นจาซาลิชมอนอย่างเงี้ยมันก็มีความเป็นเครื่องจักรเข้ามาแล้วนะครับแต่ว่าเขาอะไม่ได้ตีความว่าเป็นการถูกดัดแปลงเขาก็เลยให้เป็นมังกรเครื่องจักรเท่านั้นเองนะครับผมแล้วพอพัฒนาร่างกายเป็นร่างสุดยอดอย่างเมทัลลิกดามอนก็กลายเป็นมังกรฟ้าอย่างเป็นทางการแม้ว่าจะยังมีความเป็นเครื่องจักรอยู่ก็ตามนะครับแล้วก็มังกรเครื่องจักรแถมให้อีกตัวหนึ่งครับผมเบรกดามอนครับเบรกดามอนเป็นร่างสุดยอดของกราวดามอนนะครับผมซึ่งก็ไอตัวนี้มีความเป็นเครื่องจักรเหมือนกันแต่ก็เข้าใจได้เหมือนกันว่ามันไม่ได้แบบมีการดัดแปลงอะไรมันก็เป็นดิจิมอนเครื่องจักรอย่างเงี้ยมาตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็เป็นอุปกรณ์รบภาคพื้นดินเช่นเดิมมีพลังมหาศาลแบบนี้นะครับผมแล้วก็ร่างกายของเขาก็มียุทโธปกรณ์ในการที่จะต่อสู้ภาคพื้นดินนะครับเหมาะกับตัวของเขาดีนะก็ถือว่าเป็นดิจิมอนมังกรเครื่องจักรอีกตัวหนึ่งและกันที่มีสายพัฒนามาจากกราวดรามอนที่เป็นมังกรดินต่อไปนะครับผมมังกรมายาครับเราอาจจะเรียกอีกแบบหนึ่งก็ได้ว่ามังกรในตำนานนะครับผมซึ่งมีแค่สามตัวครับที่ผมหามาได้ก็คือจะเป็น เอ็กซ์ วี มอน แล้วก็ V Dramon ซึ่งไอ้สองตัวนี้พัฒนาร่างมาจาก V Mon ใช่ไหมเออซึ่ง V Mon เป็นมังกรน้อยแล้วพอกลายเป็น เอ็กซ์ วี Mon หรือ V Dramon กลับกลายเป็นมังกรมายานะครับผมบ่งบอกถึงตัวตนความเป็นแบบดิจิมอนหายากทันทีเลยนะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ Go V Dramon นะครับ Go V Dramon ก็เป็นมังกรมายาเหมือนกันแต่ว่าอันนั้นจะเป็นสาย armor นะครับผมต่อไปนะครับผมรูปแบบสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับคือมังกรชั่วร้ายครับเมื่อกี้เราพูดถึงมังกรปีศาจใช่ไหมมังกรปีศาจคือมีพลังเอ่อล้นมีความแบบชั่วร้ายซุกซ่อนอยู่แต่ว่ามังกรชั่วร้ายเหล่านี้มันเป็นมังกรชั่วร้ายโดยกำเนิดเลยครับสัญชาตญาณของมันคือการฆ่าการทำลายอย่างเดียวเลยก็คือไม่สนหน้าอินหน้าพรหมมีสามตัวที่ผมอยากจะยกตัวอย่างให้ทุกท่านฟังนะครับก็คือเมกิดรามอนเดวีดรามอนแล้วก็ดาร์คริซามอนนะครับดาร์คริซามอนเนี่ยไม่เคยเห็นบทบาทในอนิเมะของเขาเยอะแยะนะครับแต่ว่าถ้าอย่างเป็นเดวีดรามอนทุกคนนึกภาพออกใช่ไหมว่ามันเป็นมังกรที่ไร้ซึ่งจิตสำนึกใดๆนะครับต่อสู้ได้อย่างเดียวเลยแล้วก็ทำลายล้างอย่างเดียวแน่นอนจากการที่เขาเป็นหนึ่งในสายของเดวิมอนแล้วก็เมกิดรามอนโอ้โหไอตัวนี้ร่างสุดยอดสายชั่วร้ายของวีมอนนะครับก็คือเป็นหนึ่งในสี่มังกรผู้ยิ่งใหญ่ด้วยเออแต่เห็นไหมว่าสี่มังกรผู้ยิ่งใหญ่นะครับสามตัวเป็นมังกรศักดิ์สิทธิ์แต่ว่าไอตัวนี้ตัวเดียวเป็นมังกรชั่วร้ายนะครับแต่ว่ามันก็มีความยิ่งใหญ่ของมันมีความแข็งแกร่งของมันมันก็เลยอยู่ในมังกรชั่วร้ายนั่นเองนะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมดิจิมอนรูปแบบมังกรต่างๆนะครับอย่าลืมนะครับที่ผมคัดมามีถึงประมาณสัก ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ รูปแบบเลยนะครับผมถ้าผู้ชมคิดเห็นยังไงนะครับผมมีข้อมูลอะไรที่สามารถเพิ่มเติมจากตัวนี้ได้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยผมอยากจะเอารูปแบบมาคุยให้กับทุกคนฟังเป็นหลักนะครับเผื่อใครจะมีแบบข้อมูลเสริมบางอันที่ผมอาจจะพูดไม่ค่อยเคลียร์หรือแบบว่าข้อมูลอาจจะตกหล่นไปบ้างนะครับผมอันนี้ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยแต่บอกเลยว่าเป็นหนึ่งข้อมูลที่ผมหาแล้วสนุกมากนะครับว่าอุ้ยโลกดิจิตอลนี่มันกว้างใหญ่เสียเกินมีมังกรหลากหลายรูปแบบให้เราได้ศึกษากันขนาดนี้เชียวหรือนี่นะครับเนี่ยเห็นไหมผมอัดคลิปมาเกินครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับไม่รู้ตัดจะเหลือเท่าไหร่แค่ยังไม่เจาะข้อมูลของแต่ละตัวแม่งยังใช้เวลาครึ่งชั่วโมงไปแล้วนะครับ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกนะครับขอคุยแค่เรื่องของรูปแบบเป็นหลักนะครับแล้วก็ยกตัวอย่างให้เห็นกันเออยังไม่เจาะว่าแต่ละตัวมีข้อมูลยังไงบ้างก็แล้วกันนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ